한국을 넘어 세계로 애터미의 꿈꾸는 여행가 샤론로즈 마스터 원수희입니다. 반갑습니다.
สวัสดีค่ะ วอนซูฮีค่ะ
오늘은 2025년 첫 번째 애터미 석세스 아카데미입니다.
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของ
와, 정말 오늘 많은 분들 오셨는데요.
SA ปี 2025 นะคะ แล้วก็มีคนมาร่วมงาน
제가 자리를 잘못 찾았네요.
เยอะมากๆเลย
오늘 정말 많은 분들 오셨는데요.
ค่ะมีคนมาเยอะมากๆเลย
여기 이 자리에 본인이 스스로 선택해서 오신 분들도 계시겠지만
ก็มีบางคนนะคะที่มาด้วยความสมัครใจนะคะ
누군가의 강요에 의해서
แต่ บางคนก็อาจ
반강제에 의해서 끌려오신 분들 계시죠?
จะถูกลากมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
그런 분들 어떤지 아십니까? 일단 다리를 딱 꼽니다. 그리고 팔짱을 딱 끼고
ค่ะ รู้ไหมคะ คนที่ ถูกบังคับมาจะนั่งแบบไหนคะ
몸을 뒤로 쓱 빼요.
ไขว่ห้างค่ะ
그런 다음에 옆에 있는 사람한테 한 번씩 물어봅니다.
แล้ว ก็กอดอก แล้วก็ แอบถามคนข้างๆว่าจบเมื่อไหร่เนี่ย
이거 언제 끝나?
จะจบกี่โมงเนี่ย
저 역시 그랬거든요.
เพราะฉันก็เคยเป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน
그랬던 제가 오늘 지금 이 무대에 섰는데요. 지금 이 자리에서 제가 어떻게 애터미를 시작했고
แต่วันนี้ฉันก็มายืนบนเวทีแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาเล่านะคะว่าฉันเนี่ย
어떻게 애터미를 즐기고 있는지 여러분들과 한번 나눠보도록 하겠습니다.
เริ่มทำธุรกิจยังไง นะคะ มาแชร์ ให้ทุกคนได้ฟังกัน
저에게 처음 애터미를 소개한 사람은 저의 남편이었습니다.
คนที่แนะนำอะ โทมี่ให้กับฉันเนี่ยก็คือสามีค่ะเพราะสามีเนี่ยได้รับการแนะนำ
남편은 회사 지인을 통해서 애터미를 소개받았다고 하는데요.
จากรุ่นพี่ในบริษัทค่ะ
애터미 제품 좋다, 싸다,
โดยรุ่นพี่เนี่ยบอกว่าผลิตภัณฑ์ดีราคาถูก
다양하다, 쇼핑몰이다.
แล้วก็เป็น
그리고 무엇보다
shopping mall ออนไลน์
내가 하고 있는 일이니까 제품을 좀 사용해봐달라는 부탁을 받았더라고요.
แล้วก็บอกว่าทำธุรกิจ อยู่ไหนลองใช้สินค้าให้ดูหน่อยได้ไหม
저희 부부 웬만하면 아는 사람이 장사하는 곳에 가서 외식하고 아는 사람이 장사하는 곳에 가서 물건을 사는 그런 웬만하면 아는 사람을 통해서 소비를 하는 그런 사람들이었습니다. 남편의 지인이 한다고 하니까
แต่แล้วเราเนี่ยก็เป็นเหมือนครอบครัวที่ถ้าเกิดใครทำธุรกิจ
쇼핑몰을 열심히 뒤져서 애터미 제품을 하나 둘씩 바꿔서 쓰기 시작했는데요.
อะไรเราก็จะคอยอุดหนุนอยู่เสมอนะคะ สามีฉันก็เลยเริ่มนะคะ
그러다가
หาสินค้าใน shopping mall ของ
어느 날 갑자기 남편이
Atomy แล้ว ก็
애터미 사업을 한번 제대로 해보고 싶다는 거예요.
เริ่ม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่
그래서
น่าลองนะ คะ
남편이 한다고 하니까 흔쾌히 동의를 했습니다.
แล้วสามีก็บอกว่าอยากจะลองทำธุรกิจอะโทมี่สักครั้งดูนะคะสามีก็ดูตั้งใจ
남편은 나름 열심히 세미나도 다니고 아는 사람들도 쫓아다니고 하면서 애터미 사업을 진행을 하더라고요.
แล้วก็ คอยไป
그런데 어느 날부턴가
แนะนำนะคะตามหาคนแล้วก็อธิบายธุรกิจค่ะ
제가 집에만 들어가면 회장님 강의를 엄청 크게 틀어놓고 보기 시작하는 거예요. 그래서 제가 남편한테
ค่ะแล้ววันนั้นนะคะฉันอยู่บ้านสามีก็เปิดการบรรยายของท่าน
여보,
ประธานดังมากเลย
나한테 애터미 얘기하지 말고 밖에 나가서 하세요. 그리고 제발
ฉันก็เลยบอกว่า
회장님 강의
คุณคะ
이어폰 좀 꽂고 들으세요.
ไม่ ต้องมาขายอะโท
라고 제가 그렇게 말을 했더라고요.
มี่กับฉันค่ะไปแนะนำข้างนอกไปแล้วก็ถ้าอยากจะฟังอ่ะใส่หูฟังด้วย
나름 잔잔하게 살고 있던 저희 집에
นะ นะคะ
제법 큰 몰아친 게 그때쯤이었던 것 같습니다.
และตอนนั้นนะคะก็ สามีทำมาได้ปีหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นวิกฤตนะคะในครอบครัวเราเริ่มเกิด
세상에 남편이 저를 recruiting 하더라고요.
ขึ้นลูกใหญ่ค่ะ
당신이 애터미 좀 알아봐 줬으면 좋겠다.
สามีเริ่มจะ
당신이 알아보면 더 잘할 것 같다.
รีครูทฉันละค่ะ นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าคุณทำธุรกิจอะโทมี่เนี่ยผม
라는 남편의 간곡한 권유에
ว่าคุณต้องทำได้ดี
저도 이런 세미나에 처음으로 참석을 했습니다.
แน่ๆเลยนะคะ ฉันก็เลยได้เข้างานสัมมนานะคะเป็นครั้งแรกค่ะ
그 당시에 저는 대학병원 앞에 있는 대형 약국에서 근무를 하고 있었거든요.
ค่ะตอนนั้นเนี่ยฉันทำงานอยู่ที่ร้านขายยาขนาดใหญ่หน้าโรงพยาบาลนะคะ
한 18년 정도 근무를 했습니다. 누군가 그러시더라고요. 한 17년만 근무를 하지 왜 18년을 근무를 해서
ก็ทำมาประมาณ 18 ปีแล้วค่ะแล้วก็
이렇게 어려운 발음으로 그렇게 불리게 하느냐 이런 얘기를 하시는데 잠깐만 하고 말아야지 했는데 그렇게 긴 시간을 제가 그 일을 하고 있었더라고요.
ก็ทำไปทำ
그런데 직장생활 하시는 분들 나름 재미있지 않나요?
มาก็ทำ นานอยู่นะคะ 18ปีด้วยกันนะคะ
저는 그 일이 재밌었거든요.
จริงๆฉันทำก็สนุกนะคะ enjoy อยู่
그래서 열심히 그 일을 나름대로 하고 있었는데요.
ค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำงานเต็มที่ ค่ะ
어느 날 갑자기
แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะ
최저시급이 한 번에 껑충 올라갔던 시기가 있었습니다. 나름 오랜 시간 일을 했기 때문에 저는 그 경력을 인정을 받아서 제법 많은 월급을 받고 일을 한다라고 생각을 했는데 최저시급이 그렇게 껑충 올라가니까 저랑 나중에 들어오신 분들, 그런 분들이랑 급여 차이가 얼마 나지 않는 거예요. 그래서 제가 사장님한테
ค่ะพอนะคะ มันถึงจุดหนึ่งที่แบบเขาเริ่มอัพนะคะเงิน
월급 좀 올려주십시오 라고 벼르고 벼르다 얘기를 했습니다.
เดือนขั้นต่ำ ฉันก็รู้สึกว่าเนี่ยฉันทำงานมานานแล้วทำไมเงินเดือนฉันไม่ต่างกับคนที่เพิ่งเริ่มทำเลยนะคะ
그랬더니 사장님이 월급을 올려줬어요. 얼마 올려줬을까요?
แล้วเขาก็
5만 원.
ไปขอเพิ่มเงินเดือนนะคะเขาก็เพิ่มให้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
와, 그때 정말 현타가 오더라고요.
50,000 วอนนะคะ 1,000ได้
나는 이 일을 정말 내 일처럼 열심히 했는데
ฉันก็รู้สึกว่าโห
언제까지 이 일을 할 수가 있을까?
นี่ฉันก็ตั้งใจทำงานนะทำไม เขามองฉันแค่นี้เองนะคะ
처음에 제가 약국에 들어갔을 때는 사람이 직접 손으로 약을 다 조제하는 시스템이었습니다. 그런데 세월이 흘러가면서 어떻게 됐을까요? 세월이 지나고 세상은 바뀌죠.
ค่ะตอนแรกนะคะตอน
처방전에 인식되어 있는 바코드를 딱 스캔을 하면 그 내용이 약을 자동으로 조제하는 기계로 넘어갑니다.
ที่ฉันทำนะคะก็ เวลาขาย ยาเนี่ยเราก็ต้องแบบจัดยา ด้วยมือของเราเองนะคะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะคะ
그러면 그 기계에서 약이 자동으로 조제가 돼서 나옵니다.
มันก็มี เทคโนโลยีใหม่ๆระบบใหม่ๆนะคะก็คือสแกนบาร์ โค้ดแล้วเนี่ยระบบก็จะจัดยาอย่างอัตโน
세상은 자꾸 변하고 내가 할 수 있는 일이 언제까지일까?
มัติเลยนะคะ มันก็เลยทำให้งานที่ต้องใช้คนเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆนะคะฉันก็เลย
나이는 자꾸 먹고 나의 쓸모는 점점
เริ่มคิดแล้วว่าเออต่อไปเนี่ย
소용가치를 잃어갈 텐데
ฉันจะยังมีงานทำอยู่หรือ
라는 생각을 하면서 이것저것 새로운 일을 알아보기 시작했는데요.
เปล่า ฉันก็เลยเริ่มหางานใหม่ๆทำนะคะ
자격증도 정말 여러 개를 땄던 것 같습니다.
แล้วก็ไปเหมือนสอบ
그리고 자영업에 대한 꿈도 키워나갔습니다.
เพื่อเอาใบ ประกาศต่างๆนะคะเพื่อจะลอง
그런데 자영업 준비 없이 하면 잘 될까요?
หางานใหม่ๆ ดูค่ะ แล้วคิดว่าถ้าทำธุรกิจคิดว่ามันจะไปได้ด้วยดีไหม
많은 분들이 망합니다라고 얘기를 하시는데
คะ คนหลาย คนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าทำเลย
사람은 또 그런 거 있습니다.
เดี๋ยวมันเจ๊ง
내가 하면 반드시 성공할 것 같은 근거 없는 자신감. 그런 자신감도 생기더라고요.
แต่ฉัน ก็มีความมั่นใจแบบที่
그런데 또 어떻게 해야 되나라는 고민과 함께
มั่นใจด้วยตัวเองอะค่ะว่าถ้าฉันทำน่าจะไม่ เจ๊งนะคะ
이것저것 저의 머릿속이 시작했습니다.
ก็พอคิดไปคิดมารู้สึกว่าเฮ้ยในหัวมันเยอะเหลือเกินมันเราควรจะทำยังไงดีนะคะ
그때쯤 회장님의 강의가 드디어 귀에 들어오기 시작하더라고요. 남편한테는 아직까지는 관심 없는 척, 나는 애터미에 대해 전혀 모르는 척
ค่ะ จน ทำให้นะคะเริ่มสนใจนะคะสิ่งที่ท่านประธานเคยพูดไว้ค่ะแต่ว่า
하고 있었지만 저는 나름대로 애터미를 알아보기 시작했습니다.
ก็ยังมีฟอร์มอยู่ค่ะยังไม่เหมือน
그때쯤에서
ให้สามีเห็นว่าเราเริ่มสนใจนะคะ
앱솔루트 셀렉티브 세트가 막 출시가 돼서 판매가 되고 있었거든요. 이왕 하는 거 메인 제품 한번 제대로 써보자
แต่แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยฉันก็เริ่มนะคะ
라는 생각에 앱솔루트 세트와 이브닝 케어 세트 그리고 헤모힘을 먹기 시작했습니다.
ทำความเข้าใจเกี่ยว กับอะโทมี่แล้ว ก็ ตอนนั้นนะก็เหมือนแอบสูทก็วางขายนะคะฉันก็เลยลองใช้ดูสัก
제가 원래 속건조가 있어서 피부가 탄력이 없고 좀 푸석푸석해 보였었거든요.
ครั้ง แล้วก็เริ่มทานเฮโมฮิมค่ะ
그리고 만성 위염과 비염을 달고 살았기 때문에
จริงๆแล้วเนี่ยฉัน เป็นคนที่ผิวแห้งมากแล้วก็ดูไม่มีชีวิตชีวาเลยค่ะ
보는 사람마다 어디 아파? 오늘 많이 피곤해?
ก็จะดูหน้า เหนื่อยด้วยนะคะเพราะ
이렇게 묻는 사람들이 정말 많았어요.
มีโรคกระเพาะเรื้อรังนู่นนี่ นั่นนะคะ
그리고 제가
แล้วน้ำหนักตัวก็น้อยค่ะจนคนถามว่าเฮ้ย
몸무게가 한 번도 50kg을 넘어가 본 적이 없었습니다.
ปวดตรงไหนป่วยตรงไหนหรือเปล่า
마르신 분들 누가 왜 이렇게 말랐어? 라는 얘기 들으면 그것 또한 스트레스죠.
เวลาคนทักว่าทำไม
왜 이렇게 살쪘어?
ผอมอย่างเงี้ยฉันก็เครียดนะมันก็เหมือน
라고 하는 거랑 똑같거든요.
ทักคนอ้วนนะคะเหมือนกันเลย
그래서 누가 왜 이렇게 말랐어? 라고 물어보면 제가 그랬습니다.
เฮ้ยทำไม ผอมจังเลย ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะคะ
제가 지금 걸그룹 데뷔하려고 연습 중이에요.
ฉันก็เลยตอบว่าอ๋อพอดีจะดีบิวต์เป็น
40년째 데뷔조입니다.
เกิร์ลกรุ๊ปนะก็เลยลดน้ำหนักนะคะก็ตอบแบบขำๆไปนะคะ
이렇게 웃어 넘기곤 했는데요. 앱솔루트 셀렉티브 세트를 열심히 썼더니 피부 속부터 방이 채워지면서
พอฉันนะคะใช้แอบ s ลูตแบบตั้งใจนะคะ
피부 때깔이 달라지기 시작하더라고요.
ผิวก็เริ่มเปลี่ยนไปค่ะ
헤모힘을 꾸준히 먹었더니
แล้วพอกินเฮโมฮิมต่อเนื่องค่ะ
속이 편안해지고 면역의 밸런스가 맞춰지면서
แล้วท้องก็เลยเริ่มดีขึ้นค่ะจากเคยเป็นโรคกระเพาะนะคะ
기관지가 좋아지기 시작했습니다.
แล้วก็สุขภาพและผิวก็ดี
그럼 어때요?
ขึ้นค่ะ
애터미 메인 제품 딱 썼는데 저랑 딱 맞았죠?
เป็นไงคะ ฉันใช้แค่ผลิตภัณฑ์สองตัวที่เป็น
이 정도면 저 애터미랑 운명 아닌가요?
สินค้าหลัก
감사합니다.
สุขภาพฉันก็ดีขึ้นเลยค่ะขอบคุณค่ะ
애터미를 해야겠다라고 결정은 했는데
ฉันก็เลยนะคะตัดสินใจว่าจะทำธุรกิจอะโทมี่ค่ะ
와, 새로운 세상을 향해 문을 열고 나온다는 거 결정이 쉽지만은 않더라고요.
แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับการตัดสินใจลาออกแล้วออกมาทำธุรกิจเองนะคะ
어느 날 아들과 함께 호숫가를 산책하고 있었습니다. 그런데 물속에서 첨벙하는 소리가 나는 거예요. 그랬더니 저희 아들이 엄마, 물속에서 괴물이 나오려나 봐요. 이러는 거예요. 그래서 제가 괴물이 나오면 우리 모두 다 잡아먹히는 거야? 그랬습니다. 그랬더니 글쎄 저희 막내 녀석 하는 말, 엄마,
ค่ะก็มีครั้งหนึ่งนะคะตอนที่ฉันเนี่ยไป
우리는 주인공이라 잡아먹히지 않아요.
เดินเล่นที่ริมทะเลสาบกับครอบครัวค่ะลูกชายคน
그 대신
เล็กก็
여기 있는 모든 사람들을 구해야 하기 때문에
ได้ยินเสียงจากในน้ำนะคะแล้วก็บอกแม่ครับมันเหมือนมีสัตว์ประหลาดจะกระโดดออก
엄청난 고생을 각오해야 해요.
จากน้ำแน่ เลย
라는 말을 하는 거예요.
ฉันก็เลยตอบว่างั้น เราคงโดนจับโดนมันจับกินแน่เลยนะคะลูกชายก็เลยตอบว่า
와, 그때 저 정말 뒤통수를 한 대 세게 얻어맞은 것 같은 그런 기분이 들더라고요.
ไม่เราเป็น นางเอกของเรื่องเราเป็นพระเอกของเรื่อง
아, 그런 거구나.
พระเอกหรือ
내가 주인공이 돼서
นางเอกจะไม่โดนกิน
새로운 문을 열고 나가려면
คำพูดนั้นนะคะทำให้ฉันเนี่ยเหมือนแบบตั้งสติได้เลยว่าถ้าเราอยากจะ
엄청난 고생 각오해야 하는 거구나.
เป็นพระเอกหรือเป็นนางเอก
그렇게 저는 엄청난 고생을 각오하고
เราก็ต้องสู้แล้วก็พร้อมลำบาก
새로운 문을 열었습니다.
นะคะฉันก็เลยตัดสินใจอย่างกล้าหาญแล้วก็เปิดประตู
그런데
ใหม่ๆพร้อมรับกับสิ่งที่ท้าทาย
직장 생활 오래 하신 분들 아시죠?
เข้ามาในชีวิตค่ะ
직장에서는 내가 할 일이 있고 내가 잘하는 일이 있고 꼭 내가 필요한 일이 있지만 바깥 세상에 나오면 그렇지는 않더라고요.
ค่ะแม้ว่าฉันก็มีความรู้ในอาชีพของฉันนะคะแต่พอออกมาเจอ
그리고 저는 네트워크 마케팅에 대해서 선입견도 없었고 지식도 없던 사람이었는데
โลกความจริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบนั้นนะ
제 주변은 그렇지가 않았습니다.
คะ เพราะฉันไม่มีประสบการณ์ใน ธุรกิจเครือข่ายเลยนะคะ
아무렇지도 않게 저한테 툭툭 상처되는 말을
คนรอบ ข้างก็มีอคติ บางคน
하는 거예요, 주변에서.
ก็ไม่ช่วยพูดจาไม่สนใจใยดีเลยค่ะ
정말 가장 믿고 의지한다고 생각했던 사람들이 마구마구 총을 쏘아대기 시작하더라고요. 그런데 괜찮았습니다. 제가 선택한 일이었으니까요.
แต่ฉันก็ไม่ได้เอามาใส่ใจเพราะว่าฉัน
저는
เลือกที่จะทำงานนี้แล้วค่ะ
애터미 사업을 결정을 하고 어떻게 이 일을 해야 될까라고 생각을 하고 있었던 차에
ในขณะที่ฉันตัดสินใจนะคะแล้วก็
남아도는 시간을 도저히 주체를 할 수가 없더라고요.
คิดอยู่ว่าฉันจะทำธุรกิจยังไงดีนะคะ
직장 생활하시는 분들 그런 로망 있지 않아요? 직장을 그만두면 나는 아침에 우아하게 브런치도 하고
ค่ะคนที่ลาออกจาก
운동도 하고 막 그런 저도 나름대로의 그
การทำงานประจำนะคะน่าจะคิดเหมือนฉันนะคะว่าอยากจะ
희망이 있었거든요. 그런데 그것도 하루 이틀이지
ตื่นเช้ามาไปกินบรันช์นะคะไฮโซไฮโซแบบนี้ใช่ไหมคะ
한 달 정도 지나니까 너무 지겨워지는 거예요.
แต่พอ เอาเข้าจริงแล้วเบื่อมากเลยมันไม่
뭔가 일을 해야겠다라고 결정을 한 상태였기 때문에
มีอะไรทำนะคะ
센터 출근을 결심을 하고
ฉันก็เลยตัดสินใจที่
센터에 직장 생활 하듯이
จะเข้าศูนย์ทุกวันค่ะ
정해진 시간에 출근을 해서
แล้วก็ทำตัวเหมือนนักเรียนแล้วก็ขยันเรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดและผลิตภัณฑ์ค่ะ
애터미를 공부처럼 학생처럼 그렇게 시작하기 시작했습니다.
ค่ะก็เริ่ม
애터미 제품
ทำงานแบบนั้นไปนะคะ
좋죠? 가격 좋죠?
สินค้าก็ดีใช่ไหมคะ
그런데
ราคาก็ดี ค่ะ
이 사업을 할 때 필요한 것이
แต่สิ่งที่จำเป็นต่อการทำธุรกิจก็คืออะไรคะ
나의 열정과 나의 시간만 투자하면 된다고 하는데
passion ค่ะแล้วก็การลงทุน
반드시 해봐야 하지 않을까요?
เรื่องเวลา
저는 그렇게 저의 모든 시간과 열정을 투자해서 이 사업을 진행하고 있습니다.
ฉันก็เลย ลงทุนเวลาทุกอย่างในการทำธุรกิจเลยค่ะ
간혹 애터미 하시는 분들 중에 센터를 왔다 갔다 하시는 분들 계시는데요. 그런 분들 성공할 수 있을까요? 글쎄요 라는 생각이 저는 가끔 들더라고요.
ฉัน ก็เห็นนะคะคนที่เข้าออกเข้าออกศูนย์อยู่นะคะแต่ว่าฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
제가 요즘
เขาจะสำเร็จได้หรือเปล่านะคะ
가장 행복할 때가 있어요. 알람 시계에 일어나지 않는 거. 요 사소한 행복에 대해서 공감하시는 분들 꽤 계실 것 같거든요.
ฉันมีสิ่งหนึ่งที่ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะว่าแต่ละวัน
누군가 정해놓은 시간에 일어나지 않고
เนี่ยฉันก็ไม่ได้ต้องตั้ง นาฬิกาปลุกเลยค่ะ
내가 자고 싶은 만큼
ฉันอยากจะนอนกี่ โมงก็นอน
실컷 자고 일어났을 때 그 개운함이란
ฉันจะตื่นกี่โมงก็ตื่น
얼마나 좋은지 모르겠습니다.
ฉันรู้สึกมันฟินมากเลยนะคะแบบรู้สึกมีความสุขมาก
저에게는 원수희라는 한국 이름과 엘라라는 글로벌 이름 두 가지의 이름이 있습니다.
ๆฉันมีสองชื่อนะคะก็ชื่อเกาหลี
처음에 애터미 사업을 시작할 때
ก็คือวอนซูฮีนะคะแล้วก็เอลล่าค่ะ
나는 반드시 글로벌 리더가 될 거야 라는 결심을 하고
ตอนแรกที่ฉันตัดสินใจทำ อะโทมี่นะคะฉันตั้งเป้านะคะว่าฉันเนี่ยจะเป็น
글로벌 이름을 만들었거든요. 그런데 불러주는 사람이
ธุรกิจ เป็นนักธุรกิจระดับ global นะคะ
아무도 없었습니다. 처음에 저를 엘라라고 불러주는 사람은 저밖에 없었어요. 제가 거울을 보면서 엘라야, 오늘도 힘내자.
ตอนนั้นนะคะ
너는 꼭 글로벌 리더가 될 거야
คนที่เรียกฉัน ว่าเอลล่าเนี่ยแทบไม่มีเลยค่ะมีแค่ฉันคนเดียวค่ะเวลาฉัน
라고 외치면서
ส่องกระจกแล้วฉันก็บอก
일을 나가곤 했는데요.
เอล ล่า
지금은 어떻게 됐을까요?
เธอทำได้นะคะคือพูดกับตัวเองค่ะ
지금은 저를
แต่ตอนนี้เป็นไงคะ
원수희라고 부르시는 분보다 엘라라고 부르는 파트너들이 정말 많아졌습니다.
ตอนนี้มีคนที่เรียกฉันว่าเอลล่าเนี่ยเยอะกว่าเรียกฉันว่าวอ นซูฮีซะอีกค่ะ
저는 세계 여러 나라의 파트너들이 있습니다.
ฉันเนี่ยมี partner ในหลายประเทศเลยค่ะ
그 파트너들을 보러 일을 하러 가기도 하고 여행처럼 그렇게 다니고 있습니다.
ฉันก็เดินทาง นะคะไปทำงานกับ partner นะคะแล้วก็เที่ยวเล่นไปด้วยค่ะทั้งทำงานแล้วก็เที่ยวไปด้วยค่ะ
답답한 주재실에 갇혀서 그곳이 이 세상의 전부인 줄 알고 살았던 저는 지금 애터미가 오픈한 모든 나라는 저의 일터이고 놀이터입니다.
ชีวิตที่ เคยถูก ขังเอาไว้ในห้องจ่ายยาเนี่ยฉันคิดว่านั่นคือโลกทั้งใบของฉันนะคะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
남들은 죽기 전에 딱 한 번만 가봤으면 좋겠다고 하는 타지마할,
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนอะโทมี่ก็ไปเปิดตลาดและนั่นก็คือที่ทำงานของฉันค่ะ
저 벌써 두 번 다녀왔거든요. 몽골의 광활한 대지, 터키의 블루모스크, 태국의 아유타야. 애터미가 오픈한 모든 나라를 다녀보는 것은
ค่ะเพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ฉันสามารถเริ่มไปทำงานที่สถานที่ใหม่ๆได้ทั้ง
저의 버킷리스트 중에 하나입니다. 요즘 제가 최근에 백만갑을 통해 만난 카자흐스탄 파트너 부부와 함께
ทัชมาฮาลก็เคยไปฉันเคยไปที่ตุรกีแล้ว ก็อยุธยาที่ประเทศไทยด้วยค่ะ
애터미로 새로운 꿈을 만들어가고 있는데요. 신창에는 중앙아시아 사람들이 많이 모여 살고 있습니다. 파트너와 저는 그 지역을 백만갑 타겟 지역으로 설정을 하고
ค่ะแล้วก็ฉันนะคะก็ได้นะคะร่วมกับ
전단지를 들고 무작정 나서갔는데요.
partner จากคาซัคสถาน นะคะแล้วก็
처음에는 관심 없고 냉대하셨던 분들이
ทำ โปรเจกต์
저희가 자꾸 가서 문을 열고 들어가니까
Go 100 ไปด้วยกันค่ะซึ่งเขาก็จะมีแบบ
반갑게 인사도 나눠주시고
กลุ่มคนที่มีเชื้อสายเกาหลีอยู่ในเมืองนั้นเยอะนะคะ
따뜻한 차도 내어주시더라고요. 제가 요즘 같이 일하고 있는 그 카자흐스탄 파트너 부부는 고려인 3세입니다. 인생의 마지막 희망을 갖고
ซึ่ง partner ที่ฉันทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นคู่สามีภรรยาที่เป็นเชื้อสายเกาคนเกาหลีอยู่ค่ะเป็นรุ่นที่สาม
부모님의 조국인 한국으로 그렇게 찾아온 케이스였는데요.
นะคะ
러시아 식당에서 셰프로 일하고 있었습니다. 이미 카자흐스탄에서 이브닝 케어 세트를 전달받아 사용을 해봤더라고요.
คือเขาบอกนะคะว่าตอนที่เขาอยู่ที่คาซัคสถานเนี่ยเขา
그런데 제대로 된 사용 방법을 전달받지 못했기 때문에
ก็ได้ Evening Care มาแต่ว่าไม่รู้วิธีการใช้ค่ะ
이브닝 케어를 제대로 사용을 못하고 있었습니다.
เพราะว่าไม่มีใครอธิบายให้
그런데
ฟังค่ะ
다시 만난 한국에서 애터미를 다시 만났으니까 얼마나 반가웠겠습니까? 그래서 그 파트너들에게 이브닝 케어를 사용하는 방법을 제대로 알려줬더니 너무 좋아하는 거예요.
พอฉันนะคะอธิบายวิธีการใช้ Evening Care นะคะเขาก็ชอบมากๆ
그런데 갑자기 파트너가
เลยค่ะแล้วก็รู้สึกทึ่งมากๆแล้วหลังจากนั้นเขาก็
팔에 무리가 와서 식당을 그만두게 되었습니다.
ออกจากงานในร้านอาหารเลยค่ะ
시스템 소득에 대한 간절함은 있었지만 제대로 된 회사를 만나지 못했던 아쉬움에 애터미에 대한 확신이 더 컸었는데요. 저는 그 파트너 부부가 시스템 소득자가 되는데 적극적으로 후원하겠다는 약속을 하고 파트너 부부는 애터미로 전업을 선택했습니다.
ฉันก็นะคะสัญญานะคะกับพวกเขาอะ ว่าฉันเนี่ยจะทำให้เขาเป็นผู้ที่มีรายได้จากระบบค่ะและทำให้เขาสำเร็จค่ะ
나와 다른 언어를 쓰는 사람들이 애터미에 열광하고 애터미로 꿈을 키우는 일은 굉장히 드라마틱한 과정입니다. 그런데 얼마 전에 파트너가
ค่ะฉันก็ได้ร่วมสร้างความฝันนะคะกับ
갑자기 가슴에 통증을 호소하는 거예요.
คนจำนวนมากเลย ที่พูดคนละภาษาแล้วก็ฉันก็ได้เห็นพวกเขาเนี่ยหลงใหลในผลิตภัณฑ์อะโทมี่นะคะก็เป็นประสบการณ์ที่
그래서 병원으로 긴급하게 갔더니 긴급으로 심근경색 시술을 받았습니다.
น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ
죽음의 고비를 넘기는 순간에도 가장 걱정이 되는 게 병원비였습니다. 파트너 부부가 아직 세일즈 마스터 수입이었기 때문에 병원비를 감당할 수 있을까?
ค่ะเมื่อนานไม่นานมานี้นะคะฉันได้เจอเรื่องที่แบบเหมือนทำให้ใจหล่นวูบเลยนะคะ
그런 걱정을 하고 있었는데 정말 때마침
คือ partner ของฉันเนี่ย
스폰서님의 추천을 통해서
เหมือน
애터미 사업
มีสุขภาพที่ไม่ดีนะคะ
SOS 긴급 구호 자금을 받을 수가 있었습니다.
ต้องพาเข้าแบบ โรงพยาบาลเลยค่ะ
감사합니다. 오늘 파트너 부부도 같이 자리를 했는데요.
ค่ะ แล้วตอนนั้นนะคะก็ลำบากมากเลยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา
중환자실에서 나오면서 우리 파트너 부부가 저한테 했던 말이 있어요.
ก็ได้สมัครกองทุนช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS ที่เคยพูดไปนะคะสุดท้ายแล้ว
우리는 이제 애터미로 새로운 삶을
เราก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะจากกองทุนนี้แล้วก็
나누어 가졌다. 애터미로 반드시 성공하고
สามารถผ่านวิกฤตนั้นมาได้ค่ะต้องขอขอบคุณ
애터미를 통해서 많은 사람들에게 나누고 베푸는 삶을 살겠다고 그렇게 서로 굳게 다짐을 했습니다.
องค์กรนี้ด้วย ค่ะ จึงทำให้ partner นะคะ แล้วก็คู่ชีวิตเขาเนี่ยตั้งเป้านะคะว่าต่อจากนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเหมือนที่
제가 최근 몇 년간 애터미를 하면서 다녔던 스케줄을 살펴봤어요.
เขาได้รับค่ะ
근데 애터미 시작하면서 제가 그랬거든요. 추울 때는 조금 따뜻한 나라로, 우리나라가 또 더울 때는 조금 더 시원한 나라로 그렇게 가야겠다라고 하고 사업을 시작했는데
ตอนนั้นน่ะค่ะ ตอนที่ฉันตัดสินใจที่จะทำ
최근 몇 년간의 스케줄을 보니까
ธุรกิจ Atomy นะคะ ฉันคิดไว้นะคะ ว่า
추울 때는 더 추운 몽골로,
ถ้าตอนที่อากาศหนาวฉันจะไปประเทศที่ร้อน
더울 때는 더 더운 태국이나 인도를 다녀왔더라고요.
ส่วนประเทศที่ ร้อน ตอนที่เกาหลีร้อนฉันจะไปประเทศที่หนาวค่ะ
2025년에는 스케줄을 조금 더 잘 짜서 잘 다녀봐야겠다, 그런 생각을 했습니다.
ค่ะ ก็ปีนี้ฉันจะตั้ง
2025년 첫 번째 석세스 아카데미에 오신 여러분들,
เป้าหมายในการจัด plan ให้ ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฤดูร้อนฉันดันไปประเทศไทยนะคะร้อนมากๆเลย
귀한 시간 내서 이 자리에 오셨는데 여러분들 애터미라는 귀한 정보 받으셨습니다.
ค่ะ วันนี้ทุกท่านก็ได้สละ
누군가에게는
เวลามาร่วมงาน
언제 끝나?
ในวันนี้นะ
라는 시간이 될 수도 있고
คะ ค่ะก็
누군가에게는 새로운 문을 열고 나가는 그런 시간이 될 수도 있습니다.
หวังว่านะคะ เวลานี้เนี่ยจะ
추운 겨울 꽁꽁 언 손을 녹이는 거
เป็นเวลา ที่ทุกคนนะคะจะได้
따뜻한 온기가 있으면 됩니다.
รับนะคะ ความกล้าหรือว่าได้รับโอกาส
그런데 내 마음속의 불씨를 지피는 건
ในการเปิด ประตู
나의 의지가 아니면 안 되겠죠.
สู่สิ่งใหม่ๆนะคะ
2025년 애터미 석세스 아카데미가 여러분들의 가슴 속에 불씨를 지피는 시간이 되기를
ค่ะ ฉัน หวังว่านะ คะ SA ครั้งนี้นะคะครั้งแรกของปี 2022 จะเป็นช่วงเวลาที่จุดประกายไฟ
바라봅니다. 감사합니다.
네, 정말 열정적으로 사업.
ในหัวใจของทุกคน